สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้บัวบุษบงจะพาทุกท่านไปชม ความงดงามของถ้ำสีฟ้าค่ะทุกคน ซึ่งเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand เลยนะคะ ถ้ำสีฟ้าแห่งนี้อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะทุกคน ตามมาค่ะทุกคน ปัจจุบันนี้นะคะถ้ำสีฟ้าก็อยู่ในความดูแลของสำนักสงฆ์พุทธคยาค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะถ้ำสีฟ้าแห่งนี้นะคะบริเวณโดยรอบๆนะคะก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็บริเวณปากถ้ำก็จะมีเถาวัลย์นะคะปกคลุมหนาทึบเลยค่ะทุกคน ก็เลยทำให้ไม่มีผู้ใดทราบว่า ภายในนี้นะคะเป็นถ้ำนะคะ สำหรับ บริเวณนี้เมื่อก่อนนะคะก็จะเป็น ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางหมูป่าและสัตว์อื่นๆอีกมากมายค่ะอาศัยอยู่ภายในบริเวณนี้และก็บริเวณภายในถ้ำแห่งนี้ค่ะ ต่อมานะคะเมื่อได้มีการก่อกำเนิดพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะคะก็ได้มีประชาชนและก็นักศึกษา ซึ่งมีความเห็นแตกต่างกับรัฐบาลณขณะนั้นนะคะก็ได้มีการหลบหนีและก็เข้ามาซ่องสุมกำลังกัน ที่ภายในถ้ำสีฟ้าแห่งนี้นะคะโดยมีพวกม้งดำม้งขาวและก็กะเหรี่ยงนะคะมาสมัครเป็นกองกำลังออยู่ร่วมกันณภายในถ้ำแห่งนี้นะคะโดยที่พวกกองกำลังเหล่านั้นนะคะก็ได้รับเงินเดือนเป็นค่าตอบแทนนะคะ ซึ่งกองกำลังเหล่านี้นะคะก็ได้มีการหลบซ่อนและก็ ซ่องสุมกำลังอยู่ภายในถ้ำสีฟ้าแห่งนี้เป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียวค่ะต่อมาภายหลังนะคะเมื่อทางฝ่ายบ้านเมืองได้เปิดโอกาสให้ พวก ที่หลงผิดนะคะ เข้ามอบตัวนะคะแล้วก็สถานการณ์ บ้านเมืองก็เข้าสู่ภาวะเป็นปกตินะคะ บริเวณป่าแห่งนี้นะคะก็โดนบุกรุกนะคะโดยนายทุนนะคะได้เข้ามาตัดต้นไม้นะคะเพื่อนำไม้ไปใช้ประโยชน์นะคะและพร้อมๆกันนะคะก็มีการบุกรุกนะคะบุกรุกป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยไปพร้อมกันก็เลยทำให้ผืนป่าบริเวณนี้ค่อยๆหมดไปโดยปริยายค่ะทุกคน ถ้ำสีฟ้าแห่งนี้ได้มีพระสงฆ์เดินธุดงค์ผ่านมา แล้วก็มาพักจำพรรษาหลายรูป พอออกพรรษาก็จะจากไป และต่อมาก็ได้มีพระภิกษุสงฆ์ชาวพม่านะคะ ซึ่งฉันอาหารมังสวิรัติ ได้มาจำพรรษาแล้วก็ดำเนินการบูรณะก่อสร้างปรับพื้นที่นะคะ เอ่อ เทปูนก่อสร้างพระนอนในถ้ำ ซึ่งพระนอนในถ้ำก็จะเป็นศิลปะแบบพม่านะคะ แล้วก็ทำห้องนอนที่พัก เอ่อ ของพระสงฆ์นะคะ เอ่อ หลังจากที่พระ เอ่อ พม่าท่านนี้นะคะ ได้มรณภาพไปแล้วนะคะ ก็ เอ่อ ได้มี ท่านพระครูกิติวัฒน์ธรรมคุณ วัดเกตแก้วบุรพา ตำบลแม่กุ เป็นประธานสงฆ์ไทย และพระพม่าบูรณะก่อสร้างสำนักสงฆ์พุทธคยาแห่งนี้จนแล้วเสร็จนะคะ และก็ได้เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยว เอ่อ ได้เข้ามาเที่ยวชม เอ่อ ถ้ำสีฟ้าแห่งนี้ เอ่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ถ้ำสีฟ้าเป็นสถานที่ที่ประชาชน เอ่อ สามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ตลอดปีเลยนะคะ ถ้ำแห่งนี้ก็มีความลึกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ แล้วก็ภายในถ้ำมืดมากๆเลยนะคะทุกคน เอ่อ ปัจจุบันนี้นะคะทางสำนักสงฆ์ก็ได้มีการ เอ่อ นำไฟไปติดเป็นระยะระยะนะคะ ก็เพิ่มความสว่างภายในถ้ำค่ะ เอ่อ ถ้ำแห่งนี้นะคะมีความแปลกแตกต่างจากถ้ำอื่นๆ ก็คือว่า หินที่ผนังถ้ำนะคะ สีของหินนะคะ ก็จะเป็นสีเทาอมฟ้านะคะ ซึ่งก็เลยทำให้ชาวบ้านแถบนี้เรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำสีฟ้านั่นเองค่ะทุกคน โดยปกตินะคะ ถ้ำต่างๆที่เราเคยไปพบเห็นมานะคะ เอ่อ ผนังถ้ำหรือสีของหินภายในถ้ำนะคะ ก็จะออกเป็นสีอิฐนะคะ สีส้มหรือสีแดงนะคะ แต่ที่นี่ หิน เอ่อ หรือผนังถ้ำนี่นะคะ เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จะเป็นสีเทาอมฟ้าค่ะ ซึ่งก็เป็นความมหัศจรรย์ เอ่อ ที่แปลกต่างจากถ้ำอื่นๆนั่นเองค่ะทุกคน ไฮไลท์ของถ้ำสีฟ้าแห่งนี้ก็คือหินนะคะซึ่งถูกกัดกร่อนนะคะจากธรรมชาติมานานหลายปีนะคะจนกระทั่งกลายเป็นหินที่รูปร่างคล้ายๆกับงวงช้างนะคะซึ่งก็อยู่บริเวณทางที่จะเข้าสู่ถ้ำสีฟ้านะคะทุกคนซึ่งก็จัดว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยทีเดียวค่ะ ความจริงแล้วนะคะผนังถ้ำของถ้ำสีฟ้าแห่งนี้นะคะก็จะเป็นรูปสีฟ้าหม่นหม่นอมเทาประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าเมื่อหลายปีก่อนนะคะก็ได้มีบรรดานักท่องเที่ยวแล้วก็ช่างภาพหลายๆท่านเนาะได้เข้าไปเที่ยวชมที่ถ้ำสีฟ้าแห่งนี้นะคะแล้วก็ได้มีการบันทึกภาพนะคะแล้วก็เพิ่มแสงเอ่อเข้าไปนะคะ ทำให้ได้รูปภาพของถ้ำสีฟ้าออกมาเป็นรูปสีฟ้าที่สวยงามมากๆเลยค่ะก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวนะคะ หลายๆท่านนะคะแห่กันเข้าไปชมความงดงามของถ้ำสีฟ้าค่ะทุกคน ภาพถ้ำสีฟ้าที่บัวบุษบงถ่ายมาเซตนี้นะคะก็ใช้กล้องมือถือธรรมดาถ่ายภาพค่ะแล้วก็ไม่ได้เพิ่มแสงอะไรเป็นพิเศษนะคะใช้เพียงแสงไฟซึ่งทางสำนักสงฆ์เปิดไว้เป็นระยะระยะเท่านั้นเองค่ะ ก็ยังได้ภาพที่งดงามมากๆเลยนะคะทุกคน ขอให้ทุกท่านสังเกตดูสีนะคะสีของเอ่อผนังถ้ำนะคะส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสีเทาอมฟ้านะคะจะมีสีอื่นเช่นสีส้มอิฐนะคะปนมาบ้างนะคะแต่ก็มีปริมาณน้อยมากๆเลยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสีเทาอมฟ้าเป็นหลักเลยนะคะ และนี่ก็คือความมหัศจรรย์และความงดงามของถ้ำสีฟ้าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่บัวบุษบง story นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้ขอกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะและขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ได้ส่งมอบให้กันเสมอมานะคะขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ